สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์นะครับ กับผมพีทนะครับ เจ้าเก่าคนเดิม วันนี้ผมพามาพบกับนาฬิกานะครับ เป็น NAVIFORCE 8020 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครโนกราฟนะฮะ โครโนกราฟบอกวันที่มีปฏิทินชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเป็นแบบ two-tone นะครับ สีเงินตัดดำสวยงามนะครับ ขอบตัวนี้เป็น tach meter นะครับ มีตัวเลขบอกชัดเจนนะฮะ ตัวเรือนขนาด 45 มิลลิเมตรครับ สายสแตนเลสฝาหลังสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ข้อมือให้ดู นี่ครับ เป็นสปริงกดอย่างนี้นะฮะ เปิดง่ายๆนะฮะ แข็งแรงนะฮะ แข็งแรง ปุ่มตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับ เม็ดมะยมปรับตั้งเวลา ตรงนี้เป็น โครโนกราฟนะครับ ถ้าเรากดลงไปปุ๊บนะครับ ตัวของเข็มเล็กข้างในจะเดินนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดก็กดหยุดนะครับ เซตใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ราคา 970 บาทนะครับ มี4สีนะครับ ถ้าชอบก็ ทักผมทาง inbox ได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ